สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากรรมพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็อยู่ในช่วงพักตัว คล้ายกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ย่อตัวลงในเช้าวันนี้ มองตอบรับปัจจัยบวกไปมากพอควรแล้ว อย่างการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ขณะนี้หลายประเทศก็ได้รับวัคซีนไปเป็นจำนวนมาก และความคาดหวังจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจก็สะท้อนไปพอควรแล้วด้วย โดยเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง จุด ลดลง หนึ่งจุดเก้าสาม จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัท เค ดับเบิลยู Metal Work จำกัดมหาชน หรือ KWM ค่ะ ที่ราคาหุ้นโดดเด้งพุ่งกระฉูดขึ้นมาปิดเช้าที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง บาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามสิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านบาท แน่นอนว่าราคาที่พุ่งแรงในวันนี้ก็สะท้อนมาจากงบการเงินล่าสุดของ KWM ที่ออกมาสดใสทำกำไรได้อย่างสวยงาม โดยสำหรับงวด สาม เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิเท่ากับ สิบสองจุดห้าห้า ล้านบาท คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามสี่ เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนจำนวนมาก เจ็ดจุดหกสี่ ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหกศูนย์ มีสาเหตุมาจากรายได้จากการขายที่เพิ่มขึ้น อัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบริหารและต้นทุนทางการเงินที่ลดน้อยลง ส่งผลให้กำไรสุทธิปรับตัวสูงขึ้นในไตรมาสนี้ สำหรับงวดก่อนหน้า เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิเท่ากับ สามสิบสี่จุดสามเจ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิเท่ากับร้อยละ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนเท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่สอง แม้ว่ารายได้จากการขายในงวด เก้า เดือนปี หกสาม จะเพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนไม่มากเท่าที่ควร แต่ด้วยอัตรากำไรขั้นต้นในปีนี้สามารถทำให้ได้สูงสุดกว่าปีที่แล้ว และด้วยค่าใช้จ่ายในการบริหารและต้นทุนทางการเงินที่ลดน้อยลง ส่งผลให้กำไรสุทธิปรับตัวสูงสุดขึ้นในปีนี้และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ